ครับ
อ่านี่หลักเป็นการอย่างนั้น
ครับ
ทีนี้ว่าเนี่ยเหมือนกับภูมิประเทศของเราเนี่ยดีแสนดีแต่คนที่อ่าเลวร้ายภัยเกิดในในอดีตชาติจำต้องไปเกิดแถวที่แผ่นดินไหว
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าสั่งสมไว้ในอดีตชาติ
ครับ
แล้วมายังมาสะสมในปัจจุบันชาติ
ครับ
อ่าแล้วก็ยังมาข่มเหงทำร้ายผู้ทำดีเพื่อชาติ
ครับ
ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ครับครับ
ท่านเป็นคนของคนทุกคนในประเทศไทยและเป็นของคนทั้งโลก อย่างนี้นะขอให้ท่านทั้งหลายเข้าใจอย่างนี้
ครับ ครับ
ดังนั้นเมื่อเราจำเป็นต้องลงดาบลงอะไรเพื่อต่อสู้กับสิ่งที่มันไม่ดีเพื่อจะเอาความดีมาเป็นที่ตั้งและให้เป็นประชาธิปไตยที่เรียกร้องกันหนักหนากฎหมายคือกฎหมาย
ครับ
ทีนี้เมื่อคนผิดแล้วยอมโยนปืนและมีดให้เขาลงโทษนั่นต่างหากคือคนกล้าที่สุดแต่ไม่ใช่ผิดแล้วยังจะไปซื้อไอ้คนโน้นซื้อไอ้คนนี้เพื่อให้อ่าทำกฎหมายกูถูกไอ้อย่างนี้มันก็เหลือแต่กระดูกเอาไว้ใส่โกศ
ครับ อาจารย์
นะคุณโยมนะ
อาจารย์ครับ มันมันรวยเยอะนะครับ
เจริญพร
มันทำบุญเยอะเนี่ย ตอนมันจะตายเนี่ยชนกกรรมมันจะดึงไปไหมครับ ดึงไปในที่ที่ดีๆอะครับ
สายหลุดไปแล้ว สายหลุดไปแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะสายต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญครับ
ขอถามหน่อยนะครับ ว่าตอนนี้คุณคางคกอะครับ
ครับ
เขาไปออกไอ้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 ปลุกปลุกระดมมวลชนนะครับ
อืม
ครับ
อย่างนี้แบบรุนแรงด้วยผมฟังครับ
ครับ
แล้วศาลจะ งดประกันตัวป่ะครับ
อ่า ตรงนี้มันต้องไปดูว่าทางตำรวจเนี่ยเขาอัดเทปมาให้ศาลดูไหม ถ้ามันเป็นลักษณะของการปลุกระดมนะครับ แล้วก็ขัดข้อเงื่อนไขที่ศาลกำหนด ศาลก็จะถอนประกันนะครับ
ครับ
ครับผม
รู้สึกว่ามวลชนเข้ามาน้อยมากอะครับ
ครับ
ค่ะ
ไหนก็บอกว่ามาเป็นเป็นแสนเป็นล้านนะครับ
ครับ คือ คือธรรมดาเวลาวาสนาบารมีมันจะหมด มันก็หมดไปเองด้วยนะครับ
วันนี้ผมขับรถไปดูนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
อยู่ประมาณสองหมื่นถึงสามหมื่นเองครับ
ครับ ครับ
มันน่าเกลียดมากฮะ
อืม
ค่ะ
ที่กับคำโฆษณาเขาครับ
ครับผม
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะท่านผู้ชมยังโทรศัพท์เข้ามาได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สาม และ ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีสายเข้านะคะ ประเด็นพัชชาขอย้อนนิดหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าอ่านจดอ่าอ่านหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะคะ แล้วก็มีการลงข่าวเสนอข่าวว่านายคณินบุญสุวรรณคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทย กล่าวว่ากระบวนการเลือกประธานวุฒิสภาเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมทำไม่ได้ ถือว่าขัดรัฐธรรมนูญชัดเจนเพราะการเลือกประธานวุฒิสภา ครั้งนี้เข้าลักษณะต้องห้าม ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งสามสอง และไม่ได้อยู่ในข้อยกเว้นที่ให้เปิดประชุมสภา ได้ภายหลังที่มีการยุบสภา ดังนั้นการดำเนินการดังกล่าวถือเป็นโมฆะ
เออผมผมเรียนอย่างนี้ มาตราหนึ่งสามสองเนี่ยเป็นเรื่องที่บอกว่าให้วุฒิสภาเนี่ยสามารถจะเปิด เปิดสมัยประชุมได้ นะครับ
ค่ะ
พอเปิดสมัยประชุมได้เนี่ยนอกจากเรื่องที่เป็นเรื่องที่จะต้องทำตามหนึ่งสามสองแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องที่เกี่ยวกับวุฒิสภาเองเรื่องในบ้านเขาอะในมุ้งเขาอะ
เออเออเออค่ะ
นะอาจารย์นะอาจารย์เรื่องในมุ้งเขานะครับเขาเขาทำได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันเรื่องในมุ้งเขา
อ่า เป็นเรื่องของเขา
ไม่ใช่เรื่องนอกมุ้ง
อืมค่ะ
นะถ้าเรื่องนอกมุ้งนะสามสี่เรื่องเนี่ยเขาถึงจะทำได้
ค่ะอ่า
แต่ถ้าเรื่องในมุ้งเขาเขาทำได้คือเรื่องในครอบครัววุฒิสภาเขาเองเนี่ยเขาอยากได้ประธานเขาก็ทำได้
อืมค่ะ
คืออย่าอย่าไปตีความแบบหัวเหลี่ยมๆนะครับ นะครับคือตีความมันต้องดูเจตนารมณ์ของกฎหมายไม่ใช่คุณมีโอกาสไปร่างกฎหมายเขียนกฎหมายแล้วคุณเข้าใจกฎหมายนะ
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นทำได้อีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัดเจนนะคะ
ครับผม ครับ ครับ
สายเข้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ ค่ะสายหลุดไปแล้วหรือเปล่า ท่านผู้ชมพูดได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะสายหลุดไปแล้วนะคะ ท่านผู้ชมยังโทรศัพท์เข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีอีกรอบสวัสดีอีกรอบนะคะ
เชิญครับเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้มีข้อคาใจอีกนิดนึง
ครับ
ว่าถ้าการจะเสนอนายกของประชาชนเนี่ย คุณสุรชัยจะโหวตจากเสียงในในสภาหรือว่าจะต้องปรึกษาทางฝ่ายกปปสด้วยไหมการที่เราจะเอานายกคนของประชาชนที่เหมาะสมแก่แก่สถานการณ์ในตอนนี้นะคะ
คือ คือคืออย่างนี้ครับคือโดยระบบราชการเนี่ยนะฮะ การเสนอนายกในมาตราเจ็ดเนี่ยต้องมีคณะบุคคลที่เข้าไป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 สรรหามานะครับกำนันสุเทพอาจจะได้รับเชิญไปนั่งพิจารณาด้วยก็ได้แต่ถ้าบอกว่าต้องเป็นเรื่องมวลมหาชนทั้งหมดผมคิดว่ายังไงก็เกิดไม่ได้เพราะคนเป็นล้านเป็นแสนจะไปนั่งกันตรงไหนนะครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ สายต่อไปสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับเชิญครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับเชิญเลยครับ
ครับคือผมมีความเห็นว่า ไอ้นายกที่จะขึ้นไปสู้กับไอ้พวกนี้นะฮะ
ครับ
น่าจะเป็นนักกฎหมายที่มีความเชี่ยวชาญและก็มีความซื่อสัตย์
อืม
ยกตัวอย่างเช่นอาจารย์แก้วสรรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
น่าจะเป็นนายกคนต่อไป
ครับครับ
ในสภาวะการอย่างนี้นะฮะ
ครับ
เพราะแกมีความเชี่ยวชาญและมีความชำนาญใน ช่องทางต่างๆของทักษิณมากพอสมควร
ครับเห็นเห็นด้วยครับที่จะมาเป็นนักกฎหมายนะครับเนื่องจากว่าการการแก้ปัญหาตรงนี้ต้องแก้บนฐานของกฎหมายนะครับครับ
ครับ คือสมัยสมัยนานมาแล้วนะฮะ
ครับ
ผมรู้จักนายนายทหารท่านหนึ่ง
ค่ะ
อดีตพลโทนะฮะ
ค่ะ
ก็ ก็ ทนายของท่านบอกว่าท่านเนี่ยโง่ในเรื่องกฎหมายอย่างมากเลย
ครับ
ค่ะ
คือแสดงว่าทหารเนี่ยแกไม่ไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายแล้วฮะ มีแต่กำลังแล้วก็
ครับ ครับ
ความโหดเหี้ยมอำมหิตอย่างเดียว
ครับ
ซึ่งในในกระบวนการอย่างนี้มันไม่ไม่ไม่เพียงพอหรอกครับ
ครับ
ที่จัดการคนกระล่อนใหญ่ทักษิณได้
ครับ
ค่ะ
เพราะถ้าจะล้างมันเนี่ยต้องล้าง
คือคือคือผมเรียนอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วตัวนายกที่มาเนี่ยไม่ใช่มามาเป็นมือปราบ คนคนคนกลุ่มไหนกลุ่มหนึ่งนะครับเขาต้องมาวางรากฐานการปกครองประเทศให้เป็นนิติรัฐเป็นนิติธรรม
ครับ
นะครับฉะนั้นเป็นนิติรัฐนิติธรรมก็ต้องมีนักกฎหมายที่ที่เขาเข้าใจเรื่องพวกนี้ มาวางรูปแบบทั้งหมดนะส่วนในเรื่องการปราบปรามเป็นเรื่องนโยบายที่ไปว่ากันนะครับครับ
ครับผมเข้าใจครับในเรื่องนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่านี่พูดหมายถึงว่านัยยะของ ของนายกคนใหม่เนี่ยคือ
ครับ
ต้องมีมือมือหนึ่งที่จะใช้ปราบปรามในพวกนี้ให้กับให้ให้ให้สยบลงให้ได้
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่า มันมีนักกฎหมายกระล่อนกระล่อนเยอะแยะอย่างเช่นโปกินพลกุลอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
นพดลปัทมะอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ซึ่งพวกนี้ใช้ใช้ไม่ได้เลยในใน
ค่ะ
ครับ
ในแง่ของความซื่อสัตย์สุจริต
ค่ะ
นะ
ก็ยังมีครับ
ดังนั้นจำจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องใช้นักกฎหมายที่ เด็ดขาดห้าวหาญแล้วก็
ครับ
ไม่ไม่กลัวเกรง
ครับ
ต่ออำนาจใดๆนะ
คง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 หาได้นะครับคงหาได้ครับครับ
ค่ะ
ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะมีประเด็นเพิ่มเติมไหมคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับนี่เป็นแค่ข้อเสนอครับ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมยังโทรเข้ามาได้อยู่นะคะ สายต่อไปสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์
เชิญครับสวัสดีครับ
ครับอืมผม งงกับนักกฎหมายไทยนะครับว่าเอ่อเป็นอาจารย์ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครับ
อืม
ที่เข้าอยู่กับระบบทักษิณแต่ทำไม เอ่อพอมาคุยเรื่องกฎหมายแล้วกลายเป็นทนายโจรนะครับ
ครับผมคือจริงๆ
เพราะมัน
ครับ
มันลักษณะอย่างเนี้ยอัยการสูงสุดคนที่แล้วที่มาเป็น
ครับ ครับ
รัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
อพอเสร็จเรียบร้อยก็เคยฟ้องทักษิณนะฮะแล้วก็ยึดทรัพย์
ครับ ครับ
พอยึดทรัพย์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปออกกฎหมายนิรโทษ
ครับ
ให้ขับทักษิณอีก
ครับ
ค่ะ
แล้วถามว่าท่านไม่รู้เลยหรือว่าสิ่งที่ทักษิณ ทำนั้นก็คือผิดถ้าไม่ผิดศาลท่านจะวินิจฉัยได้ยังไง
ครับ
แล้วพอเสร็จตัวเองก็มาออกนิรโทษแล้วก็ตอนนี้ก็กลายเป็น เครื่องมือให้กับทักษิณก็เลยผมก็เลยงงกับนักกฎหมายไทย ที่ทำไมเป็นทาสรับใช้ก็ฝากคำถามตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
อืม
คงคงคงไม่ต้องสงสัยนะครับจริงๆแล้วนักกฎหมายก็เหมือนคนอาชีพอื่นๆนะครับ
ค่ะ
เขาเขามีสำนึกมีความเป็นวิชาชีพมากน้อยเท่าไหร่ถ้าเขามีความสำนึก มีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปกรรมที่เขาทำนะเขาก็ไม่ทำนะครับแต่เขาเห็นแก่เงินเขาก็ทำอะไรๆเขาก็ทำนะครับพวกนี้เขาไม่กลัวนรกอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ระบบกฎหมายเนี่ยบางทีเราจะเห็นว่ามันไม่ตรงกันเนื่องจากว่าเขาอธิบายเรื่องนั้นโดยใช้หลักกฎหมายคนละหลักนะครับ ปกติแล้วบ้านเราเนี่ยจะเก่งกฎหมายแพ่งกฎหมายอาญาซึ่งเป็นกฎหมายเอกชนนะครับก็ว่ากันไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยในการปกครองประเทศเนี่ยมันมีกฎหมายมหาชนมีกฎหมายปกครองกฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งมันมีหลักพิเศษของมันโดยเฉพาะนะครับแล้วก็รู้กันแต่เฉพาะนักกฎหมายเท่านั้นที่ร่ำเรียนมาโดยตรงนะครับคนทั่วไปก็ไม่รู้แต่นักกฎหมายเนี่ยมันขี้โกงมันก็ไปอธิบายคนละหลักนะครับจะบอกว่าดูกฎหมายเป็นอ่านกฎหมายออกเขาก็ว่าของท่านไปนะครับแล้วก็แบบนั้นนะครับจะเป็นแบบนั้นนะฮะ ครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมยังโทรเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีสายเข้านะคะ อาจารย์คะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งคืออยากจะให้อาจารย์ระบุให้ชัดเจนว่า ในขณะนี้ รัฐบาลรักษาการรักษาการดับเบิลเนี่ย
ครับ ครับ
ชุดนี้
ครับ
ยังสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง ยังต้องให้คุณค่าให้ความสำคัญกับรัฐบาลชุดนี้อยู่หรือเปล่า
คือคือยังไงก็ตามวันนี้มันไม่มีใครบอกว่าการรักษาการเขาเนี่ยมันไม่ชอบ
อืมค่ะ
ด้วยกฎหมายมันไม่มีกระบวนการไปบอกนะฮะแต่เนื่องจากว่าเขาก็ไปล้อจากกฎหมายมาว่าเขาเนี่ยต้องต้องรักษาการแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือเขาบอกว่าให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป แต่นี่บังเอิญว่าพอปฏิบัติหน้าที่ต่อไปเนี่ย
อืม
มันต้องอาศัยตำแหน่งเดิม
อืมค่ะ
ฉะนั้นถ้าผมว่าถ้าวันนี้มันมีปัญหาว่าไอ้ตำแหน่งเดิมมัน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 ซวยไงฮะ
ค่ะ
มันซวยตรงที่ว่า ไอ้ตำแหน่งเดิมมันถูกถอดถอนไปหลายตำแหน่ง
อ่า
แล้วก็จะมาเกลี่ยกันใหม่
ค่ะ
ซึ่งมันเกลี่ยไม่ได้
ค่ะ
ใครอยู่ตรงไหนก็ต้องอยู่ตรงนั้นคุณไปเกลี่ยกันได้ไงไปสลับกันได้ไง
ไม่ได้
ตรงนี้แหละที่มีปัญหา
อืม
ใช่ไหมแต่ถ้าคนเนี่ยหน้ามันบาง หน้าแล้วมันเห็นกับประโยชน์ของบ้านเมืองเนี่ย
ค่ะ
วันนี้มีทางออกทางเดียวนะครับคือลาออก
อืมค่ะอาจารย์ค่ะสายต่อไปค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มัน
เชิญเชิญครับ
คือดิฉันว่านายกคนกลางนะคะ ต้องมีความกล้า นะคะต้องมีความกล้าแล้วก็เข้มแข็ง ดิฉันคิดว่าพลเรือตรีวินัยกล่อมอินก็เหมาะสม
ครับ
แต่ทางด้านกฎหมายหลาย ๆ ทางก็ต้องช่วยกันถูกไหมคะ เพราะว่าประเทศไทยนี่มันอ่อนแอ
ครับ
มันอ่อนแอมัน มันไม่เข้มแข็งเลยอะค่ะ
อืม
มันต้องมันมันต้องมีใครสักคนที่แบบว่าเข้มแข็งอ่อนแอแล้วก็ คือความจงรักภักดีมันมีทุกคนนะคะที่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 จะมีใจที่จะมาร่วม พัฒนาประเทศให้มันดีขึ้นแต่ว่า ดิฉันมองเห็นฉันฝันนะคะว่าอยากได้พลเรือตรีวินัยกล่อมอินเป็น
ครับเป็นนายกในฝันนะครับ
นายกรัฐมนตรี ค่ะนายกในฝันแต่ฝันเป็นจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ่าครับ ก็ก็ก็ว่ากันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ฝัน
แล้วก็ให้ให้คือให้มีเสนาธิการอะไรของแกแบบว่าข้างๆให้ช่วยปรึกษาด้านกฎหมายด้านเศรษฐกิจแต่ว่าเรื่องพลังงานดิฉันคิดว่าแกคงจะเอาคืนมาได้อย่างแน่นอน
ครับ ครับ
อืม
ดิฉันคิดว่าแล้วก็เรื่องชายแดนด้วยแล้วก็อะไรต่างๆด้วยที่เกาะกูดด้วยตอนนี้พี่น้องเรากำลังแบบว่า
ครับ ครับ ครับ
เห็นใจเขานะคะดิฉันอยู่ทางภาคใต้ฉันก็ เป็นห่วงเสมอแล้วก็ขอให้อาจารย์รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ พระชายังเปิดรับอีกสายหนึ่งนะคะ สายสุดท้ายนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญครับ
ค่ะ
ครับ เอ่อจะเรียนถามอาจารย์ท่านท่านนะครับนะฮะเข้าเรื่องเลยนะครับ
ครับ ครับ
เออเมื่อวานนี้นะครับ มีแกนนำเก่าคนหนึ่งนะครับ ขึ้นพูดที่หน้า โทรทัศน์ช่องห้านะครับ ที่มวลชนไป
อืม
ครับ
ไปล้อมอยู่ข้างหน้านะครับ
ครับ
โดยบอกว่า ทางคุณสุเทพเนี่ยไม่ ไม่น่าจะตั้งนายกมาตราสามหรือเจ็ด
ครับ
เนื่องจากเป็นการกระทำที่ระคายเบื้องยุคลบาท
อืม
และเป็นการทำให้พระองค์ต้องเลือกข้าง
ครับ
ผมก็เรียนถามท่านว่า การที่รัฐบาลเก่าเนี่ยยื่นเสนอแต่งตั้งคุณยิ่งลักษณ์เป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย ทั้งทั้งที่ผมก็เชื่อว่าทหารไม่ชื่นชมเท่าไหร่ อย่างนี้เป็นการระคายเบื้องยุคลบาทหรือเลือกข้างหรือไม่ นะครับ ทั้งทั้งที่สองกรณีก็เป็นการ ที่มีผู้สนองราชองค์การทั้งนั้น ก็ขอเรียนถามท่านทั้งเท่านี้แหละครับ
คือ คือคือกราบเรียนอย่างนี้นะครับ การอันใดซึ่งเป็นไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการทำตามขั้นตอนนั้นนะครับถือว่าไม่เป็นการกระทบกระเทือนเบื้องยุคลบาทเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ย
ครับ
ท่านตรัสเสมอนะครับว่าท่านเป็นกษัตริย์ ท่านต้องทำสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
ฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายพระองค์ท่านจะท่านจะทำนะครับเป็นเป็นพระมหากษัตริย์ที่ท่านท่านถือปฏิบัติมาตลอดนะครับ
ครับ ครับ
แม้กระทั่งเรื่องการอภัยโทษเนี่ยนะครับ ถ้ากระบวนการยังไม่เสร็จสิ้นนะครับยังไม่เสร็จสิ้นคือไม่สุดสุดสิ้นแล้วเนี่ยพระองค์ก็ยังไม่ทำอะไรทั้งนั้นจนกระบวนการสุดสิ้นหรือตัวจำเลยเนี่ยเขาสำนึกในบาปในสิ่งที่เขาทำในการกระทำเขาแล้วเนี่ยเขาขอสละสิทธิ์ไม่ให้ไม่ไม่ไม่ดำเนินคดีต่อเนี่ย ท่านถึงจะได้จะโปรดเกล้าลงมาท่านจะไม่ก้าวล่วงเข้ามาในกระบวนการทั้งหมดที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับที่นี่คือประสบการณ์ที่ผมพบมาแล้วก็ทำงานมาตลอดที่เห็นนะครับฉะนั้นต้องบอกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์นี้ท่านท่านถือปฏิบัติมากว่าท่านอยู่ภายใต้กฎหมายของรัฐธรรมนูญนะครับไม่ได้ล่วงล่วงละเมิดรัฐธรรมนูญเลยนะครับ
ครับ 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 ตอนนี้ผมขอขอขอย้ำเรียนถามท่านเข้าเรื่องเรื่องเรื่องนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ครับ
และการที่พูดว่าการใช้มาตรา